สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศ และ FC ที่อยู่ทั่วโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ บอสโจเพิ่นก็ได้ ก็เอิ้นว่า บางคนอาจจะใส่คำว่า การแนะนำ หรือวิถีของคนที่อยู่ในแวดวงของการแสดง สอน และก็เตือนสติของคนที่อยู่ในยุคนี้ว่า ควรจะวางตัวยังไง ควรจะประพฤติปฏิบัติยังไง ถึงจะอยู่รอดปลอดภัย บอสโจบอกบอกบอกแค่เพียงว่า คนเฮาเนี่ย เมื่อได้เกิดขึ้นมามีชื่อเสียงขึ้นมาแล้ว ควรสิอยู่แบบใด ในโพสต์โพสต์เดียวบอสโจสาธยายทั้งเบิดถ้าคนอ่านและทำความเข้าใจดีๆสิฮู้เลยว่า นี่คือแนวทางของการประสบความสำเร็จในยุคนี้ แรกๆอาจสิยากแน่อาจสิลำบากแน่กว่าสิสร้างตัวตน แต่มื้อใดที่เฮามีตัวตนในโลกโซเชียลแล้ว พี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งหลานหน่อยครับนอนอยู่บ้าน เอฟ ซี ก็เอาเงินไปให้ ตื่นขึ้นมาได้จับเงินหมื่นเงินแสน โซเชียลมันมีคุณ แต่อย่าลืมว่าคุณที่ให้เฮา ถ้าเฮาใช้บ่เป็น มันก็สิเป็นผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่ง ด้านตรงกันข้าม เป็นดาบสองคมที่คอยที่สิ ทิ่มแทงเฮาอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมว่าคนเราอยู่ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่รักเราร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ต้องมองดูว่าคนที่รักเรา เขามองเรายังไง เขารักเราจริงไหม วิธีการมองมองบ่ยากครับ การแนะนำการส่งเสริมสิ่งที่ดีๆ ไม่ใช่รักแต่ปากบ่แม่นว่าโอ้ฮักจังซั่นจังซี่ จะเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดบ่แม่นว่าเฮ็ดถูกอ้าวเฮ็ดผิดจั่งใดก็สร้างก็อวยกันแบบเต็มที่ แสดงว่าคุณรักไม่จริง นี่คือ อ่าสามารถที่สิ วิเคราะห์ได้ครับว่าคนเฮาเนี่ย ใช้วิจารณญาณ ได้ดีบ่วุฒิภาวะดีบ่ บ่แม่นว่าลับหูลับตาโอ้มากหลายครับโอ้ยเฮ็ดผิดก็อวยกันอยู่หั่นล่ะสุดท้ายแล้ว คนที่จะได้รับผลเสียมากที่สุดก็คือศิลปินที่เราชื่นชอบ ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมานี่ที่บอสโจเพิ่นโพสต์ไว้เนี่ย พี่น้องครับ เอฟ ซี จังเฮาคิดว่ามีอยู่ในโตหลาหน่อยเฮาบ่ผมอ่านเบิ่งนี่ผมนั่งอ่านสอง สาม สี่ ห้ารอบนี่บ่มีข้อใดบิดพลิ้วจักข้อทุกข้อมีอยู่ในโตหลาหน่อยเบิดทุกข้อเลยครับแล้วเป็นโพสต์ที่โดนใจผมพอสมควรครับที่โพสต์ออกมานี่เหมือนกับว่าบ่ได้กระแนะกระแหนไผครับเหมือนกับเพิ่นกำลังสอนว่าใครที่จะก้าวเข้ามาสู่ในยุคนี้ยุคโซเชียลแบบนี้คุณจะต้องอยู่ยังไงบอสโจสิบอกอยู่เสมอว่าอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้เพิ่นก็จะบอกของเขามันจะมีคำบอกของมันอยู่ตลอดว่าต้องเฮ็ดตัวจังไดวางตัวจังไดอยู่แบบใดถึงสิอยู่รอดปลอดภัยไอ้คำว่าที่อยู่รอดปลอดภัยไม่ใช่แค่เพียงว่ารอดแค่พอผ่านๆไปอยู่ยังไงอยู่ให้นานนี่เห็นบ่นี่คือคือ keyword สำคัญก็คือว่าคุณจะอยู่ในยุคนี้ยังไงให้อยู่ได้นานๆถ้าคิดหยังบ่ออกถ้าคิดหยังบ่ออกให้เบิ่งหลาน้อยนะครับถ้าคิดหยังบ่ออกให้เบิ่งหลาน้อยหลาน้อยวางตัวแบบใดอยู่ในโลกโซเชียลแบบใดโดนกระแสหยังต่างๆมาแบบใดให้เบิ่งครับหลายคนมองว่าโอ้สุดยอดหลาน้อยแข็งแกร่งก้าวข้ามทุกสิ่งอย่างแบบสง่าผ่าเผยถูกต้องครับแต่กว่าสิก้าวข้ามได้อย่าลืมนะครับว่ากำลังใจก็สำคัญวิธีการแนวทางที่จะก้าวข้ามตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันว่าคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้คุณจะก้าวข้ามยังไงถ้าไม่มีคนเบื้องหลังบุคคลหลังบ้านที่คอยแนะนำทิศทางทิศทางการเดินเนี่ยคุณจะเดินยังไงคุณจะไปยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้พอมีหลายเหตุการณ์เข้ามาปะทะทำให้มีประสบการณ์นะครับพอมีมีหลายๆเหตุการณ์ปุ๊บเหมือนกับว่าได้เรียนรู้แล้วอ๋ออันนี้ต้องก้าวข้ามแบบนี้นะอันนี้ต้องทำแบบนี้นะทำยังไงตัวเองถึงจะอยู่ในจุดจุดที่เขาเรียกว่าติดลมบนไม่ว่าจะกระแสจะมายังไงก็ช่างแล้วการที่น้องก้าวข้ามก็ก้าวข้ามอย่างสง่าผ่าเผยทำให้ได้ใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี และได้ใจทุกๆคนที่เข้าผ่านมาดูผ่านมาเห็นแม้แต่ที่คนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงเขาก็ยังชื่นชมอ่าตัวที่จะเป็นตัวการันตีได้ดีที่สุดในการที่มองว่าน้องคือขวัญใจมหาชนก็คืออ่าสินค้าต่างๆที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้น้องผมถามเลยครับว่าถ้าผมเป็นเจ้าของแบรนด์นี่บอกเฮ้ยถ้าคุณมีมีแผลพูดง่ายๆถ้าคุณมีแผลผมไม่เอาหรอกมีผลกระทบต่อสินค้าผมแน่นอนแต่น้องไม่มีแผล แผลที่เกิดจากคนอื่นกระทำแต่ตัวเองก็เยียวยาด้วยทิศทางวิธีการที่ดี โอเคละเราโดนบูลลี่เราโดนแซะเราโดนอะไรต่างๆทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ แต่วิธีการที่จะเอาตัวรอดในจุดนั้นแล้วทำให้ตัวเองยืนอยู่ในจุดที่ สง่า น้องเลือกแบบนั้น ไม่พูดไม่ตอบโต้แต่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจแสดงให้เห็นถึงว่า ถึงฉันจะเป็นแบบนี้ฉันก็มีความสามารถพอที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าพอที่จะ แลก แลกความสุขซึ่งกันและกัน อย่างเช่นคนดูมาเพื่อความสุขนะครับ แล้วก็น้อง ก็ได้ความสุขจากเงินค่าจ้างสมมุติเนาะ ได้จากค่าจ้างได้จากมาลัย สองสิ่งนี้ balance กัน นะครับ อย่างเช่นพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มอบมาลัยให้ ก็เต็มใจด้วยความเสน่หาน้องก็ทำเต็มที่เพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับความสุขเต็มที่ บ่แม่นว่ามานั่งเอ่อ ฮ้องไห้มานั่งแก้ตัวบ่แม่นแก้ตัวแก้ต่างว่าเออ หนูไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่เห็นภาพน้องเป็นแบบนั้นเลย หน้าที่คือทำดี ทำถูก ถูกที่ถูกจังหวะ นะครับอันนี้คือคือตัวตนของน้องผมมองว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่บอสโจโพสต์ไว้เนี่ยเมื่อเมื่อกี้ชั่วโมงเมื่อนี้ครับ ผมว่ามันเป็นทิศทางให้ศิลปิน ต่อต่อไป นะครับได้ได้ดำเนินการว่าเออสิไปจังไดมาจังได เฮ็ดจังไดที่สิได้มายืนอยู่จุดนี้ นะครับ นี่ก็เลยถ้าถ้าถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดไหวตัวทันอ่าว่าไงครับ เอาข้อความตรงนี้ไปปรับใส่ไปเรียนรู้แล้วสิเกิดผลดีต่อเจ้าของเองนะครับสุดท้ายนี่ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญให้น้องอุ๋งอิ๋งมีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดิมเฮงๆรวยๆปังๆตลอดไปครับผมสวัสดีครับ